ดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงอ่ะเป่ามนเป่ามน เสกเสกเสกนะคะเจอกันวันนี้ที่นี่ที่เดิมหมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ วันนี้มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจของตัวเราเองนะคะ วันนี้มาทำคลิปแบบแรนดอมนะคะ ฟังสั้นๆนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังหัวข้อในวันนี้นะคะ ข้อความจากนางฟ้าถึงคุณตอนนี้นะคะ ดูต่อนะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามคิวได้เลยนะคะ หรือทักในเพจก็ได้เนาะ หรือใครที่อยากจะสั่งจองพี่ตะกรุดนะคะ มีปู่พญานาค มีพระแม่ลักษมี มีพระพิฆเนศ มีปู่เวสสุวรรณนะคะ ก็สามารถสั่งจองได้เลย แล้วก็มีน้องแหวนโชคดีเนาะ ในเพจไปดูได้เลยนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับนี้ใบเตยไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็มีโอกาสได้ หยิบมาใช้แล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า <laughs> ข้อความจากนางฟ้าถึงคุณนะคะ จะเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อุ๊ยตาน่ะเห็นไหมไพ่กระโดดไปไหนแล้ว ไพ่สำรับใหญ่แล้วสับยาก ค่ำคืนนี้นะคะ ที่เราไม่หลับไม่นอนเราก็ทำคลิปต่อไปนะ โชคชะตา เห็นไหมคะ ลักโชคชะตา อะไรคือโชคชะตาคะเนี่ย คืออะไร นาฬิกาชีวิต แล้วก็ นักโทษกักขัง ใบเตยว่าบางท่านเนี่ยมีความคิดความรู้สึกเช่นนี้นะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณโดนสาปหรือเปล่าไม่รู้นะ บางท่านนะคะ มีความรู้สึกว่าทำไมชีวิตจะต้องเจอเรื่องแบบนี้ เจอเรื่องนี้ด้วย บางท่านอยู่ในราศีมีนนะ ราศีมีนนะคะ ชัดเจนเลยนะ มาสองใบเลย เป็นช่วงที่คุณเอง มีความคิดนะคะว่าทำไมฉันจะต้อง มาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ด้วยนะคะคุณเห็นนักโทษไหมนักโทษที่ถูกกักขังอะ ชีวิตที่ยังไม่ได้รับ อิสรภาพนะคะ ยังไม่ได้รับอิสรภาพเท่าที่ควร มีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณเหนื่อยหน่าย ไม่สมบูรณ์ โดนจองจำ ขาดอิสรภาพนะ มันก็เลยเป็นลักษณะของการที่ คุณรอคอย ในเรื่องของโชคชะตา รอคอยที่จะ ได้รับ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆนะคะรอเวลา รอคอยจังหวะที่ดี นะคะคุณเชื่อมั่นว่า โชคชะตาเนี่ยนะจะนำพาคุณไป เจอเรื่องดีๆบ้าง ไปเจอเรื่องดีๆไปเจอความสุขทางใจบ้าง ไปเจอ ความรู้ใหม่ๆที่จะนำคุณไปยังเป้าหมายในชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นความรู้สึกที่บางสิ่งบางอย่างมันแปรผันคุณควบคุมมันไม่ได้ คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมมันไม่ได้แล้วเวลามันก็ไหลไปเรื่อยๆนะคะ เวลามันไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆคุณไม่รู้เลยว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไง นะบางทีก็เหมือนโดนสาปไว้ว่าฉันจะต้องเป็นแบบนี้ทำไมฉันจะต้องลำบากอารมณ์ประมาณนั้นน่ะเหมือนคนที่กำลังน้อยใจในโชคชะตาน้อยใจในวาสนาของตัวเองอยู่มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะเพราะว่าเป็นคลิปแบบแรนดอม ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกน้อยใจในโชคชะตาน้อยใจในวาสนาของตัวเองอยู่แล้วเวลามันเคลื่อนไปเรื่อยๆแล้วคุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่คุณจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ชีวิตคุณถึงจะดีขึ้นเมื่อไหร่คุณถึงจะมีอิสรภาพถ้าคุณมาฟังคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกแบบนี้อยู่นั่นแสดงว่าเป็นคลิปที่มันตรงกับคุณมันเป็นคลิปของคุณเดี๋ยวคุณฟังต่อนะอันนี้คือพลังงานของคุณนะ บางอย่างคุณยังไม่ได้รับอิสรภาพโดนจองจำโดนจำกัดอิสรภาพเวลาไหลไปเรื่อยๆไม่รู้เลยว่าโชคชะตาจะนำพาคุณไปเจออะไรบ้างถ้าคุณรู้สึกแบบนี้อยู่นั่นคือคลิปของคุณเราไปดูต่อนะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเราบ้าง คุมดั่งใจ control นะคะ ยังมีแฮงแมนมาอีกนะคุณเองเจ็บปวดกับคำว่าอดทนมามากพอสมควรถ้าถามว่าใช้คำว่าอดทนได้เปลืองไหมโคตรเปลือง เปลืองมากใช้คำว่าอดทนได้เปลืองมากชีวิตเจอแต่ เรื่องที่ปวดจิตปวดใจอ่ะบางเรื่องคุณต้องหล่อคุณรีบไม่ได้คุณไปเร่งรัดมันไม่ได้คุณอยากควบคุมอ่ะ คุณอยากให้มันเป็นดั่งใจนึกแต่มันก็ยังไม่ได้ดั่งใจนึกอยู่ดีคุณก็ยังต้องรออยู่ดีเป็นแฮงแมนเป็นคนที่ถูกแขวนไว้ตรงนี้นะคะแต่มันจะมีโอกาสเข้ามานะ มันจะมีโอกาสเข้ามา เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณเองก็จะต้องเชื่อมั่นนะคะ ในพลังงานภายในของตัวเองนะ เชื่อมั่นศรัทธานะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ คุณต้องไปต่อให้ได้นะ การที่คุณถูกผูกมัด หรือจำยอม หรือว่ายังไปไหนไม่ได้ตามใจนึกเนี่ย ให้คุณอดทนนะ บางท่านเนี่ยอาจจะพูดถึงเรื่องของใบหย่า ยังโดนจำกัดอิสรภาพอยู่ อยากหย่าแต่ยังหย่าไม่ได้ หรือบางท่านอยากเลิกรากัน แต่ยังเลิกรากันไม่ได้ เพราะว่าติดภาระที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันอยู่ เพราะฉะนั้นคุณอดทนนะ ถ้าคุณมีประเด็นเรื่องนี้ หรือบางท่านอดทนจำยอมที่จะต้องทำงานอยู่ที่นี่ทั้งๆที่ไม่ได้อยากทำ อยู่กับคนคนนี้ทั้งๆที่ไม่ได้อยากอยู่อยากเจอ อดทนก่อนนะ ดูต่อนะ อ่ะ เห็นไหม ต่อมามันมีไพ่ของการปลดปล่อยขึ้นมา เห็นไหมคะ มันมีความต่างนะ ความเจ็บปวดจะทำให้คุณเติบโต ไม่ว่าคุณเจออะไรมาก็ตาม ความเจ็บปวดจะทำให้คุณเติบโต คุณจะมีอิสรภาพหลุดจากการจองจำ ไพ่มันเล่าเป็นฉากๆตอนๆ ใบเตยไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของคุณไหม แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของคุณคุณฟังต่อนะ ว่าการที่คุณโดนคุมขังเป็นนักโทษที่โดนจำกัดอิสรภาพ ต้องรอเวลาให้เขามาปลดเปลื้องปลดปล่อยคุณเนี่ยนะ มันจะมีจังหวะที่คุณเองเนี่ยกำกำปั้นเนี่ยนะ พร้อมสู้อะ ไปต่ออะไม่ว่าฉันเจ็บปวดยังไงฉันก็จะต้องไปต่ออยู่ดี พละกำลังที่มีของคุณเนี่ย มันจะแข็งแกร่ง ถูกบ่มเพาะ คุณเองจะมีความพุ่งทะยานอ่ะ พร้อมไปต่ออ่ะ ไม่ว่าจะเจออะไรไปเลยว่าคุณไปต่อได้นะคะ แล้วคุณจะได้รับ อิสรภาพ หนทางที่คุณจะก้าวเดินต่อไป มันจะมีกุญแจนะคะ มาเปิดประตูให้คุณ มาไขกุญแจให้คุณนะคะ คุณจะมีอิสรภาพ นะคะ ได้รับการปลดปล่อย ในเรื่องการเงิน การงาน ความสัมพันธ์ ความรัก นะคะ หรืออะไรต่างๆที่คุณคาดหวังถึงเรื่องของอิสรภาพวันนี้พิมพ์นะ ขอบคุณอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณอิสรภาพของชีวิต ฉันได้รับแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ มันจะมีความประหลาดใจนะคะ ที่มันจะเกิดขึ้น แบบที่คุณเองก็งงเหมือนกันว่า เอ๊ะ เกิดขึ้นได้ยังไง เกิดขึ้นตอนไหน เกิดขึ้นได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ความประหลาดใจ ความน่าฉงนสนเท่ที่คุณคิดว่า คุณจะไม่ได้มันแล้วอ่ะ คุณจะได้สิ่งนั้นนะคะ คุณจะได้สิ่งนั้น เป็นอิสรภาพที่คุณจะได้รับนะคะ แล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นแรงบันดาลใจอ่ะ ที่คุณจะได้มันอีกครั้ง คุณจะตื่นรู้นะคะ ตื่นรู้แล้วก็มีอะไรดีๆเข้ามา คุณจะกล้าฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่อไปได้ นะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูต่ออีกสักใบเนาะ คำพิพากษา judgment นะ ทุกๆความดีที่คุณทำนะ สิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะ มันไม่ได้ไร้ความหมายนะบอกไว้ก่อน ทำดีได้ดีค่ะเชื่อเถอะ สิ่งที่คุณตั้งใจรอคอยอ่ะ มันจะมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วกัดฟันสู้อีกนิดกำกำปั้นทุบดินน่ะสู้ต่อไปต่อนะอย่าหยุดแค่นี้นะอะไรดีๆรอคุณอยู่เส้นชัยรอคุณอยู่อิสรภาพรอคุณอยู่โชคชะตาจะนำพาคุณไปค่ะถึงเราจะควบคุมไม่ได้เร่งรัดมันไม่ได้ในตอนนี้นะคุณก็จะได้เจออะไรดีๆอย่างแน่นอนเชื่อมั่นหมายมั่นปั้นมือเลยว่าฉันทำได้ ฉันสำเร็จแน่นอนฉันทำได้ท่องไว้แค่นี้นะทีนี้เห็นไหมคะ มันเป็นเรื่องที่มันเล่ากันเป็นต่อๆเห็นไหม ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำนะ คุณทำอะไรบ้างคุณตั้งใจเต็มที่ไหมกับสิ่งที่คุณทำตอนนี้ นะคะ อ่ะสู้ๆให้กำลังใจเดี๋ยวไปดูไพ่นางฟ้าอีกสักใบเนาะก่อนจบคำทำนายนะคะ ใบนี้ นางฟ้าตัวน้อยอยากบอกอะไรคุณคะเนี่ย มันเป็นเรื่องของ หมายเลขอะไรคะหมายเลข16ไพ่อาจจะดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วน่ารักนะคะ <laughs> พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนผ่านเนาะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ในบางเรื่องนะคะ คุณต้องไม่รอช้าที่จะกระตุ้นจุดประสงค์ของช่วงชีวิตนี้ มันเป็นข้อความนะจาก เขาเรียกว่าอะไรจากวิญญาณอะ จากผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะเป็นบรรพบุรุษในอดีตของเราก็ได้นะคะอยากจะมาสื่อสารบางสิ่งบางอย่างกับเรา เหมือนท่านจะบอกให้เราอดทนแล้วก็สู้ต่อไปนะอย่ายอมแพ้นะคะ นี่คือสิ่งที่มีบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่คนละภพละภูมิกับเราเขาอยากจะสื่อสารกับเรานะคะ คุณสามารถกระตุ้นการใช้ชีวิตใหม่ของคุณในขณะที่คุณยังมีชีวิตอยู่ได้ ไม่จำเป็นต้องสูญเสียชีวิตเก่าเพื่อสร้างสัญญาแห่งชีวิตและจุดประสงค์ของการมีชีวิตใหม่อีกครั้ง อย่าปรารถนาในการทิ้งชีวิตนี้เพื่อเริ่มต้นใหม่ แต่จงเชื่อว่าชีวิตนี้คือกระบวนการสร้างอย่างต่อเนื่อง และคุณอยู่ในจุดที่คุณสามารถจบรูปแบบได้ โดยไม่ต้องจบชีวิตมันอาจจะฟังดูน่ากลัวนะ มันอาจจะพูดรวมๆใบเตยอาจจะตีความหรือแปลตรงเกินไปก็ได้แต่ว่าฟังก่อนนะคะฟังก่อนมันอาจจะเป็นข้อความที่เป็นกุญแจไปปลดล็อกบางเรื่องให้เราได้พลังงานกำลังเปลี่ยนแปลง และความตายหรือคำว่าจบเนี่ยนะมันไม่ใช่สิ่งที่ใช้ในการสร้างรูปแบบใหม่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดอีกต่อไป คุณเยี่ยมมากที่คุณอยู่ตอนนี้เป็นคุณในเวอร์ชันนี้คุณเยี่ยมมาก คุณสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ใหม่อีกครั้งในตอนนี้เวลานี้นะคะคือเหมือนไพ่ใบนี้จะบอกว่า ทุกครั้งที่คุณตื่นลืมตาขึ้นมานั่นคือชีวิตใหม่ของคุณ ฟังดูน่ากลัวไหมจริงๆแล้วไพ่ใบนี้ มันให้แง่คิดหลายอย่างเลยนะ คุณไม่จำเป็นต้องไป คิดมากกับอนาคตที่ยังไม่เข้ามายังไม่เกิดขึ้นหรือ บางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากให้จบตอนนี้เวลาเนี้ย คุณอย่าเพิ่งไปคำนึงถึงมันนะคะ ทุกครั้งที่คุณลืมตาตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้านั่นคือชีวิตใหม่ของคุณ จงใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุข ในทุกๆวินาทีที่คุณสัมผัสได้ถึงลมหายใจที่คุณหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย คุณสัมผัสได้เนี่ยคุณรู้สึกตัวเนี่ยจงมีความสุข จงให้พลังงานดีๆกับตัวเองจงขอบคุณ สร้างปาฏิหาริย์สร้างเรื่องมหัศจรรย์ให้ชีวิตของตัวเองต่อไป นะช่วงนี้ทำบุญเยอะๆนิดนึงนะคะเหมือนนางฟ้าอยากจะสื่อสารเหมือนบรรพบุรุษหรือ สิ่งที่เรามองไม่เห็นที่เรียกว่าวิญญาณอะนะเขาอยากจะสื่อสารบางอย่างกับคุณถ้าคุณท้ออยู่คุณทุกข์ใจอยู่คุณลุกขึ้นมานะคุณอย่าท้อ คุณไปต่อให้ได้นะ อย่ามาหมดไฟหมดหวังเพราะคนอื่น เพราะชีวิตมันคือของคุณคุณเลือกทางเดินชีวิตคุณได้ ขอให้คุณมีความสุขนะคะเจอกับใบเตยคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ